ครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับผมดีเจโต้งเมืองสิงห์นะครับท่านผู้ใดนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ก็อย่าลืมครับติดต่อผมได้โต้งเมืองสิงห์นะครับเป็นอาหารเสริมจากธรรมชาติจากธรรมชาติที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วผมได้ทานอยู่นะครับเป็นแคปซูลนะครับเช้าหนึ่งเม็ดก่อนอาหารนะครับก่อนอาหารเย็นอีกหนึ่งเม็ดวันละสองเม็ดนะครับเช้าเย็นก็ทานก่อนอาหารกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เบามือเบาเท้านะครับที่ชานะฮะที่ชาผมเบาแล้วนะฮะผมเบาลงเรื่อยๆแล้วจะให้มันหายปัจจุบันทันใจมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็เบาลงเรื่อยๆนะฮะท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ของเราก็อย่าลืมนะครับโทรหาเรานะครับ ปัจจัยที่ มีผลการก่อโรคมีอะไรบ้างนะครับปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมภายนอกร่างกายเช่นสารก่อมะเร็งที่ปนเปื้อนในอาหารอากาศเครื่องดื่มอ่าสำคัญที่สุดครับยารักษาโรคเองนะครับหรือได้รับรังสีติดเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียและพยาธินะครับ ปัจจัยภายในร่างกายเช่นความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับระบบภูมิคุ้มกันนะครับและอายุที่มากขึ้นเป็นต้นนะครับทั้งหมดเป็นเพียงปัจจัยเสริมนะฮะถ้าคุณมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงคุณจะไม่เจ็บป่วยนะฮะภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะฮะเสริมภูมิคุ้มกันให้คุณนะครับก็ลองกันดูนะครับท่านใดสนอกสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะ Transfer Factor ภูมิคุ้มกันธรรมชาตินะครับนะ Transfer Factor นะครับเป็นภูมิคุ้มกันครับจากธรรมชาติเลยกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านครับถ้าท่านใดเป็นแบบผมนี้นะครับท่านใดสนอกสนใจนะครับสินค้าของเรานะครับเป็นอาหารเสริมนะครับก็โทรมาปรึกษาเราครับศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับโต้งเมืองสิงห์ครับ